โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน เป็นโรงพยาบาลที่ดำเนินการโดยคณะสัตวแพทยศาสตร์ ก็ให้บริการรักษา จะมีสัตว์อีกกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นที่มาของเรื่องราวในวันนี้ ก็คือกลุ่มของพวกสัตว์ป่าแล้วก็พวกช้าง มีช้างเข้ามารักษา เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว และหลังจากนั้นก็มีเข้ามารักษาเรื่อยๆ ช้างเนี่ยนะฮะจากที่เห็นจะมีขนาดตัวที่ใหญ่ กินเยอะใช้ยาเยอะ แล้วก็บางทีระยะเวลาการรักษาเนี่ย จะใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นการรักษาให้เขาหายเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับการสนับสนุนแล้วก็ความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่าย
ณ ปัจจุบันนี้ช้างนะครับและสัตว์ป่าเนี่ยก็มีอาการเจ็บป่วยมากนะครับ เกือบทั้งหมดนะครับก็เป็นผลจากการทำงานนะครับ แล้วก็การที่เขา บาดเจ็บเหล่านั้นเนี่ยบางครั้งเจ้าของไม่สามารถที่จะมีงบประมาณในการรักษามากพอ เพราะการรักษาช้างเนี่ยมันใช้เงินเยอะมากนะครับ อย่างที่เราเห็นเฝือกนะครับที่เข้าให้ช้างครั้งหนึ่งเนี่ยต่อตัวนะครับ ก็เกือบ 500,000 บาทในการเข้าเฝือกช้าง 1 ตัวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นกองทุนนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยนะครับให้ช้างและสัตว์ป่าเนี่ยมีชีวิตที่ยาวขึ้น ยืนยาวขึ้น สุขภาพดีขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่แบ่งเบาภาระตรงนี้ บางครั้งเจ้าของอาจจะไม่ตัดสินใจที่จะรักษาก็ได้ เราก็จะสูญเสียเขาไป นะครับ เราก็เลยตั้งกองทุนขึ้นมา เพื่อให้ประชาชนนะครับ ร่วมกันทำบุญใหญ่นะครับทำบุญใหญ่ด้วยกันนะครับทำบุญเพื่อช้างและสัตว์ป่าของเราให้เขาอยู่กับบ้านเราไปนานๆ